สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับ ดูรถตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะขายลูกชิ้นทอดนะครับ รถขายลูกชิ้นทอด ก็จะมีลูกชิ้นทอดกับลูกชิ้นนึ่งด้วยนะครับ ดูตัวรถก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ก็จะทรงประมาณนี้ ดูภาพโดยรวมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ และนี่ก็จะเป็นด้านท้ายนะครับ รถจะห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เสารั้วอะไรพวกนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กแป๊บนะครับ ตัวนี้ชุดล้อนะครับ เราให้ล้อแม็กโช้คหนึ่งคู่ในราคาเริ่มต้นนะครับ แผ่นด้านข้างห่อหุ้มรถก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ เก็บของได้ข้างในนะครับ ใส่ของได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประตูตรงนี้ ข้างในก็พื้นที่โล่งเลยนะครับ ก็จะมีกล่องสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นกล่องกันไฟรถลูกชิ้นทอดนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เปิดประตูได้ ส่วนข้างบนก็จะเป็นตู้นะครับ ล็อกตู้ให้ เราจะล็อกตู้ให้นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ รอลูกค้ามาบอกว่าจะเอาไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ลูกค้าซื้อตู้ไม่เต็มนะครับ ซื้อตู้เล็กมา ก็ต้องรอลูกค้าตัดสินใจนะครับ ส่วนด้านท้ายตัวนี้ก็จะเป็นถังแก๊สนะครับ ที่วางถังแก๊ส ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตาหม้อนึ่งนะครับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับ ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ <coughs> ลูกชิ้นนึ่ง ตัวนี้ลูกชิ้นนึ่งลูกค้าใช้เตาถ่านนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ ใช้เตาถ่านนึ่งนะครับ แล้วก็จะล็อกเตาให้เรียบร้อยนะครับ มีช่องดูไฟ ใส่ถ่านได้นะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ส่วนช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่องดูไฟนะครับ หม้อทอดก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตู้นะครับยังไม่ได้ล็อกนะครับรอลูกค้ามาบอกว่าจะล็อกไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนตัวด้านในก็จะพื้นที่ยืนได้นะครับกว้างนะครับยืนได้เลยชุดติดตั้งเราไม่ได้ติดให้ชิดขนาดนั้นนะครับ เราติดให้ลูกค้านั่งในรถแล้วก็งอเข่าได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าเอาหลังคาสีแดงนะครับ หลังคาสีแดง ภาพโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถลูกชิ้นทอดนะครับคันเล็กตัวนี้จะเป็นคันเล็กนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประตูเก็บของได้นะครับ ทรงรถก็จะเป็นแบบง่ายๆครับ เก็บของได้สะดวกทำความสะอาดง่ายนะครับเป็นพื้นสแตนเลส ส่วนเสาก็เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วน ผ้าใบกันสาดเรามีให้หนึ่งข้างนะครับลูกค้าเอาไว้ด้านหลังนะครับ หมุนคลายน็อตออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ผ้าใบกันสาดก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ลูกค้าคันนี้ไม่ต่อเติมอะไรเพิ่มนะครับเพิ่มแค่ตัว ตัวเตานึ่งนะครับเพิ่มมาแค่ตัวเดียวนะครับ กางออกแล้วก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ช่วงล่าง ในราคาเริ่มต้นก็จะเป็นชั้นเล็กๆให้นะครับไว้วางของได้นะครับชั้นตัวนี้นะครับ วางของได้ พื้นที่ด้านในตัวนี้ก็โล่งนิดนึงนะครับ ไปใส่อะไรก็ได้ใส่ถาดวางลูกชิ้นนึ่งหรือจะใส่กระปุกน้ำจิ้มก็ได้นะครับ ส่วนตัวด้านในนะครับ ตัวด้านในพื้นที่ ก็ครึ่งหนึ่งของรถนะครับ ไว้วางถาดวางที่พักเวลาเราทอดแล้วก็เอาถาดมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็พักลูกชิ้นไว้นะครับ ส่วนนี้ก็หม้อนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ส่วนเสาตัวนี้นะครับไม่เกะกะแน่นอนนะครับเพราะว่าเราขยับมา ให้มันอยู่ข้างหม้อปกติมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับติดกับหม้อพอดีเวลาเราหยิบมันจะติดแขนพอดีนะครับ ทีนี้เราก็เลยขยับมาให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้ มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับในการขายของนะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถลูกชิ้นก็คันเล็กก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าจะเอาแค่หม้อทอดอย่างเดียวก็ได้นะครับ ลูกชิ้นทอดอย่างเดียว ทีนี้ก็ราคาเริ่มต้นนะครับรถลูกชิ้นทอดราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หากลูกค้าต้องการที่จะต่อเติมเพิ่มก็เราจะคิดเป็นชิ้นงานนะครับ อย่างเจ้านี้ เขาสั่งเป็นหม้อนึ่งนะครับ ผมก็จะทำที่กันไฟให้ไว้ใส่เตาถ่านนะครับเตาแก๊สก็ได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวหม้อนึ่ง หนึ่งพัน บาทด้านท้ายนะครับ ส่วนอุปกรณ์หม้อนึ่งตู้ ทุกอย่างของลูกค้านะครับอุปกรณ์การขายคือของลูกค้า ทางร้านจะทำแค่พ่วงข้างอย่างเดียวนะครับ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ส่วนต่อเติมก็คิดเป็นชิ้นงานนะครับ กันศาสตร์มีให้หนึ่งตัวไม่พอก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ รถก็จะให้ล้อแม็กทุกคันนะครับ รถลูกชิ้นทอดคันเล็กนะครับ คันเล็กมันจะพอดีกับตู้ยาวของลูกชิ้นทั่วไปนะครับตู้ยาวเต็มที่ก็เมตรสิบ ใส่ได้พอดีแต่นี่ลูกค้าซื้อมาไม่ไม่เต็มนะครับ ซื้อตู้เล็กมาเขาบอกเขาหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาเผื่อลูกค้าอยากจะเพิ่มยอดนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ส่งรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หากท่านใดสนใจหรือว่ายังลังเลอยู่ก็ฝากติดตามช่องไว้ก่อนนะครับ ผมจะมีคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่คิดที่จะขายของนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆแบบแต่ละอย่างมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้คือแบบรถขายลูกชิ้นทอดนะครับในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หากท่านใดสนใจพร้อมที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ